ดงเจริญถิ่นคนดี บารมีหลวงพ่อเขียน แวะเวียนล่องเรือลอดโบสถ์แหล่งประโยชน์แร่ยิปซัมขอต้อนรับเข้าสู่กศน.ตำบลวังงิ้วด้วยความยินดียิ่งกศน.ตำบลวังงิ้วได้รับความอนุเคราะห์จากนายจรัญพุ่มพฤกษ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังงิ้วให้ใช้อาคารองค์การบริหารส่วนตำบลวังงิ้วหมู่ที่ 2 ตำบลวังงิ้วซึ่งเป็นอาคารชั้นเดียวเป็นเอกเทศในการจัดการเรียนตลอดจนให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมของกศน.ตำบลวังงิ้วและค่าสาธารณูปโภคสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายเอื้อต่อการเรียนรู้เช่นโต๊ะเก้าอี้พัดลมจนถึงปัจจุบันกศน.ตำบลวังงิ้วห่างจากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดงเจริญประมาณ 21 กิโลเมตรและห่างจากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดพิจิตรประมาณ 78 กิโลเมตรกศน.ตำบลวังงิ้วดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของนางธนิการเทียวประสงค์ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดงเจริญตามนโยบายการดำเนินงานของว่าที่พันตรีดำริติยวัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดพิจิตรรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดพิจิตรมีบุคลากรในการจัดกิจกรรมในพื้นที่ตำบลวังงิ้วจำนวน 2 คนประกอบด้วย 1. นายแมนสินประเสริฐรัตน์ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนและ 2. นางสาวอภิรดีเปี่ยมพันธ์ครูกศน.ตำบลวังงิ้วกศน.ตำบลวังงิ้วดำเนินงานกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมดังนี้ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ด้านวิชาการกศน.ตำบลวังงิ้วจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS อาทิ ข้อมูลสถานที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบล จัดหาสื่อที่หลากหลายเพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน และมีการรายงานผลการดำเนินงานในระบบ DMIS ตามแผนงานโครงการ ภายใต้องค์ประกอบระดับความสำเร็จของแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นการดำเนินงาน รายงานผลการดำเนินงาน ในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ครูกศน.ตำบล มีจำนวนผู้เรียนรู้ เป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด จัดทำแผนการเรียนรู้ จัดทำปฏิทินพบกลุ่มผู้เรียน มีการช่วยเหลือติดตามผู้เรียน มีบัญชีลงเวลาผู้เรียนตลอดจนครูผู้สอน จัดให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย อย่างน้อย 2 กิจกรรมต่อภาคเรียน อาทิเช่น ร่วมงานประเพณีสักการะหลวงพ่อเขียนเยี่ยมเยียนดงเจริญ กิจกรรมอบรมให้ความรู้ประชาธิปไตยและการรณรงค์เลือกตั้ง กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เป็นต้น นักศึกษากศน.ตำบลวังงิ้ว มีการประเมินสุขภาวะทางกายและจิต จำนวน 45 คน คิดเป็น100% ของผู้เรียนทั้งหมด และมีนักศึกษาจำนวน 41 คน คิดเป็นร้อยละ 91.11 ที่มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมและคุณลักษณะที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มีผู้เรียนเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET จำนวน 6 คน คิดเป็น100% มีผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน 3 คน คิดเป็น60% มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนจำนวน 36 คน คิดเป็น80% ผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 64.71 ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง อาทิ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรช่างพื้นฐาน รูปแบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป วิชาช่างเฟอร์นิเจอร์กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง วิชาการทำน้ำพริกกากหมู วิชาการเพาะบอนสีเพื่อการค้า โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน กิจกรรมอบรมให้ความรู้ และรณรงค์ประชาสัมพันธ์ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โครงการอบรมให้ความรู้ และศึกษาดูงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 42 คน คิดเป็น100% ตามเป้าหมาย และมีนางเฉลียวเสนาพรหมสามารถเป็นแบบอย่างที่ดี นำผลไปใช้เป็นเชิงประจักษ์ หลักสูตรการเพาะบอนสี การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีผู้รับบริการส่งเสริมการอ่านในกศน.ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน และการส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ QR Code โดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ เป็นไปตามแผนปฏิบัติการ พร้อมรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานด้านคุณธรรมจริยธรรม บุคลากรกศน.ตำบลวังงิ้ว มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ รับผิดชอบต่อวิชาชีพ ดำรงชีวิตตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีวินัยสามารถเป็นแบบอย่างที่ดี และส่งเสริมให้ผู้เรียนในสถานศึกษานำแนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม และมีนายศิรภพปรีแย้ม ผู้เรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีด้านความขยัน และมีน้ำใจต่อผู้อื่น ด้านความคิดสร้างสรรค์ และความรู้ความสามารถ บุคลากรกศน.ตำบลวังงิ้ว มีทักษะและเทคนิคในการจัดการเรียนการสอน เข้าถึงความต้องการของผู้เรียน สามารถออกแบบสื่อการเรียนรู้ที่น่าสนใจ และทันสมัย อาทิ การจัดทำ QR Code ส่งเสริมการเรียนรู้ มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Google Classroom Google Class Start
เทคโนโลยีโลกเสมือนจริง AR และระบบ Line Meeting เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งผลให้ผู้เรียนที่ลงทะเบียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์จำนวน 41 คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 97.62
ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลวังงิ้ว มีสถานที่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ประชาชนสามารถมาใช้บริการได้อย่างสะดวก ริมถนนทางหลวงเลขที่ 1069 บางมูนาคดงขุย และเป็นจุดศูนย์กลางของตำบลวังงิ้ว มีการจัดสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น สวยงามทั้งภายในและภายนอก มีมุมอ่านหนังสือ มุมเรียนรู้ มุมสืบค้นข้อมูล ที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังงิ้ว มีพื้นที่ใช้สอยในการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การให้บริการยืมคืน สื่อการเรียนที่เพียงพอกับผู้มาใช้บริการ เปิดทำการทุกวันและเวลาราชการ และมีครูกศน.ตำบล ครูอาสาสมัคร และนักศึกษาผู้มีจิตอาสา มาผลัดอยู่ประจำกศน.ตำบลทุกวัน เพื่อให้บริการแก่ผู้มาใช้บริการ กับเพื่อนนักศึกษา เยาวชน และประชาชนผู้มาติดต่อใช้บริการ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลวังงิ้ว บูรณาการการจัดการเรียนรู้โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ออกแบบการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพของชุมชน ผ่านเทคโนโลยีในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย อาทิ การสำรวจความต้องการของผู้เรียน โดยคู่มือการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ของครูและผู้เรียน มีการรับสมัครนักศึกษาออนไลน์ การเผยแพร่สื่อความรู้ออนไลน์โดยการใช้ QR Code ช่องทางเพจ Facebook และเว็บไซต์กศน.ตำบลวังงิ้ว มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งมีระบบช่วยเหลือผู้เรียน ผ่านช่องทางไลน์กลุ่มผู้เรียน กลุ่ม Facebook ผู้เรียน ผ่าน Google Platform e-book เป็นต้น
ส่งผลให้ผู้เรียนมีความพึงพอใจต่อการใช้สื่อการเรียนรู้ระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ 97.21
ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership
กศน.ตำบลวังงิ้ว ดำเนินการสำรวจและจัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้วยความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ มีการบันทึกข้อตกลงกับภาคีเครือข่าย ในการร่วมจัดกิจกรรมกศน.
และนิเทศติดตามผล อาทิ คำสั่งแต่งตั้งกรรมการ ชมรมผู้สูงอายุตำบลวังงิ้ว และคำสั่งคณะกรรมการ การบริหารศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น และภาคีเครือข่าย ได้รับรางวัลจากทางกศน.อำเภอดงเจริญ ให้ผู้มีความเชี่ยวชาญ ปราชญ์ด้านการเกษตรผสมผสาน และเป็นที่ยอมรับจากประชาชนในชุมชน ส่งผลให้กศน.ตำบลวังงิ้ว ได้รับการตอบสนองจากภาคีเครือข่าย ทางด้านอาคาร วิทยากร และสื่อในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation
กศน.ตำบลวังงิ้วนำเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ อาทิ Google Platform เทคโนโลยีโลกเสมือนจริง AR QR Code E-book สื่อทำมือและแอปพลิเคชัน Quizizz เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน พร้อมทำวิจัยในทุกภาคเรียน โดยในภาคเรียนปัจจุบัน การวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และการใช้คู่มือการเรียนออนไลน์ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม ได้นำข้อมูลดังกล่าวมาสร้างสื่อการเรียนรู้เรื่องเมฆในรูปแบบสื่อทำมือ พร้อมเทคโนโลยี QR Code มาช่วยสร้างสื่อการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิดอย่างสร้างสรรค์ และนำสื่อนวัตกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านทางเพจ Facebook และเว็บไซต์กศน.ตำบลวังงิ้ว และจัดทำการประเมินสื่อ พบว่าผู้เรียนมีความพึงพอใจในระดับดี และผู้เรียนให้ข้อเสนอแนะ ให้จัดทำสื่อในรายวิชาที่มีเนื้อหาที่ยาก ขาดความเข้าใจ และทำให้ไม่สนใจเรียน เช่น คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ เป็นต้น เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ให้ครูผู้สอนต่อไป
กศน.ตำบลวังงิ้ว ขอขอบคุณค่ะ